มามาครับพี่น้อง มื้อนี้ พามาเลาะท่งมาหาเก็บปูอีกคือเก่าพี่น้อง เก็บปูนาเนาะครับผม หาเก็บปูนาหาเก็บปลาบืนเนาะพี่น้อง โอ้ผ่าจาก สันๆเด้อครับผม นี่ตัวหนึ่งพี่น้องอึ๊บ พูดนะตัวบักใหญ่เลยครับผม กล้ามบักใหญ่เลยพี่น้อง อือ สวนไป ตูด โอ้ยเห็น เขา เขียวๆแบบนี้ล่ะ คิดพ้อสมัยตะกี้เด้พี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดนำไหนาเนาะพี่น้อง หาเบิ่งหาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันครับผมว่า สิได้ไปอยากไปกินบ่มื้อนี้อีอีปูนะพี่น้อง ทั้งอีปูทั้งปลาล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ กำลังสิออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่านกแก่นแว่นนี่ออกพรรษา แต่ก่อนพระเด้อพี่น้อง นกแก่นแว่น เอา พ้ออีกแล้วตัวหนึ่ง พี่น้อง โอ้ตัวนี้ ปูปูนุ่มๆเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิสู้เฮาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิสู้เฮาพุ่นเด้พี่น้อง ฮึบ โอ้เอาเอาเอาโอ้ไปไปไป โอ้ เนี่ยพุ่น <laughs> ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง เอาเอาเอา โอ้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตกออกจากถุงพี่น้อง <laughs> หือ โอ้ได้หลายตัวแล้วเว้ย ไปไปหาเก็บอีกพี่น้อง ตูด หาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง มีบ่น้ออีปูนี่น้อ พอได้ตื่มกันบ่น้อ โอ้บรรยากาศช่วงยามเช้าจั่งซี้เนาะพี่น้อง สุดยอดเลยบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง พู้นน่ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไปไปไปหาเลาะเบิ่งปูอีก พี่น้อง เลาะหาเบิ่ง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง สิบ่ สิบ่พอได้อยากได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้อง อีปู เอา พออีกแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับเบิ่ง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 กำลังไต่ไปพี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่เลยอึบ น่าตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปไปหาเบิ่งอีกเฮาพี่น้อง ช่วงนี้ ผู้ก็สิไต่ อันนี้นำแน่เนาะพี่น้อง เอานั่นตัวหนึ่งอีกแล้วเอาพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ พูดนะ นี่จะไปใส่จะไปใส่ ฮึบ นี่พุ่น ตัวนี้กล้ามกล้ามบักใหญ่เลยพี่น้อง ไปไปหาต่ออีกพี่น้องเฮา เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่น โอ้เนี่ยตัวหนึ่ง ว้าวนี่เนี่ยตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ไตไว้เถอะอึ๊บ เนี่ยพี่น้องอีกตัวหนึ่งอ่ะเอา ก็สรุปว่าพ่อได้อยากได้กินอยู่เนาะครับอีปูก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็ ขอให้ พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขูสุคนเด้อครับผม จังได้ก็ฝาก ช่องเรื่อยๆไม่จ่ำเจ ไว้นำจากช่องในเด้อครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับผมเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเนาะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผมสวัสดีครับ